สวัสดีเช้าวันเสาร์จ้า จะไปทำงาน บรรยากาศก็ไม่เป็นใจให้เลย ฝนตก ฝนตกมากๆ ไปทำงานวันเสาร์ฝนตก ตกแบบมองไม่เห็นทางเลยมืดตื้อๆ นี่แหละ ทำงานเมืองนอก คนใช้แรงงานเมืองนอกก็เป็นแบบนี้ ฝนตกยังไงก็ไปทำงาน ลำบาก หาเช้ากินค่ำกว่าจะได้เงินเขา ต้องตากฝนตากลมตากหิมะ ตากแดด แดดไม่เท่าไหร่ <laughs> ฝนกับหิมะนี่สิ ถ้าตกมานี่ หืม ไปทำงานลำบาก โอ้ย หนาว หนาวด้วย นี่แหละจากบรรยากาศเช้าวันเสาร์ ตอนนี้ก็เท่าไหร่ อุ๊ย sorry ตอนนี้ก็แปดโมงสี่สิบ เออ นาฬิกาที่รถก็มีแต่เราไม่ดู มองไม่เห็น แปดโมงสี่สิบ มองไม่เห็น บรรยากาศฝนตกวันเสาร์เช้าวันเสาร์ไม่ได้นั่งรถเล่นนะคะ รอบนี้ <coughs> รอบนี้ไม่ได้นั่งรถเล่นนะคะ รอบนี้นั่งรถไปทำงาน บรรยากาศไม่น่านั่งเล่นเลย บรรยากาศน่านอน น่านอนต่อ ไม่น่าทำงานเลย นี่รถบัส โอ้ รถเก็บขยะ เขากำลังเก็บขยะ ต้องเก็บขยะทุกเช้า ถังสีน้ำเงิน รถเก็บขยะถังสีน้ำเงินวันนี้ กว่าจะถึงก็ขับรถประมาณสิบห้านาที ขับรถสิบห้านาทียี่สิบนาที ออกจากบ้านแปดโมงครึ่ง ตอนนี้แปดโมงสี่สิบสอง มองไม่เห็นอะไรหรอกค่ะ ดูรอบๆข้างๆ ฝั่งนี้ก็หมอก มองไม่เห็น ไม่ใช่หมอกฝน ฝนลงหนาตึ๊บเลย ฝนตกลงหนา ขนาดแปดโมงกว่าแล้ว ยังมองไม่เห็นดวงอาทิตย์สักดวง อันนี้เขากำลังเขาทำถนนนะคะ ทำถนน ถนนให้คนเดิน ให้คนเดินทำถนน อืม ค่ะ โอเค เดี๋ยว เจอกันนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีวันเสาร์ทุกคน วันนี้ไม่มีอะไรมาก ชมดอกไม้ ดอกไม้จีปลูกเองนะคะ ออกดอกแล้ว ออกดอกปีละครั้งนะคะ ดอกใหญ่มาก อือหือ งวดนี้ออกใหญ่ออกดกมากค่ะ รู้สึกว่าต้นใหญ่ ต้นใหญ่ขึ้นนะเนี่ย เอามาปลูกได้สองปีกว่า สองปี เออ เอามาปลูกได้สองปีแล้วค่ะ อืม เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้มันคล้ายๆต้นไอ้ต้นกระบองเพชรน่ะ ใช่ไหม ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าดอกอะไรเนาะ มันคล้ายๆต้นกระบองเพชรนะจ๊ะ ดูข้างหลังก็จะมืดนะคะ ฝนตก ภูเขาก็มองไม่เห็นแล้ว มีหมอกลงนะคะ นกก็บิน โอ้ เออ แล้วก็มีต้นกระบองเพชรอีกแบบหนึ่งเนาะ เนี่ย อันนี้คือต้นกระบองเพชรนะคิดว่าค่ะ เนี่ยที่มันเป็นน้ำหนาม อืม แล้วก็มีต้นเงินด้วย ต้นเงิน ต้นรับเงิน ก็จะประมาณนี้เนาะ ชอบมากเลยค่ะ ลองนับดูซิว่ามีกี่ดอก เดี๋ยวจะน้ำมาลดให้เขาหน่อย เขากำลังสวย วันนี้ไม่มีคลิปอะไรลงนะคะ เป็นคลิปที่แบบ อยู่บ้านหลังเลิกงาน ไปทำงานมา สองชั่วโมง เจ เอเกสรเขาจะเป็นสีม่วงๆนะคะ เห็นไหม เกสรเขาสีม่วงๆ แล้วก็จะมี อ่า เกสรไอ้ ขาวๆอยู่ด้วย แต่เกสรสีม่วงเขาสวยมากเลยนะ เห็นไหม เกสรสีม่วงสวย สวยมากค่ะ อืม ปีนี้ออกดอกใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ขอบคุณนะที่ออกดอกให้ชม ออกดอกให้ สวยชบานขนาดนี้ Thank you Thank you my flower I love you so much เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยมันก็กำลังจะออกอีกเนี่ย เห็นไหม เนี่ยมันกำลังจะแตกออกอีกใช่อ่ะ เนี่ยหมดเลย เนี่ย ฝั่งนี้ด้วย เนี่ยมันกำลังจะออกเห็นไหม ใช่หมดเลยนะคะ เนี่ย เนี่ย ข้างบนเนี่ยใช่หมดเลยฝั่งนี้ด้วย ใช่หมดเลยนะคะ เห็นไหม เนี่ย ใช่หมดเลย กำลังจะออก กำลังจะออกดอก ใช่หมดเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ดอกไม้จี จะมีต้นไอเนี่ย แต่จีไม่รู้ว่ามันเขาเรียกต้นอะไรนะคะ มีใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกจีหน่อยนะคะ ว่าเขาเรียกดอกอะไร แต่เวลามันออกดอกรู้สึกว่าเราจะโชคดีทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้ามันออกดอกเราโชคดีมาก แล้วนี่ก็ต้นเงิน ต้นเงินจีก็มีปลูกไว้สามต้น อีกสองต้นจะอีกอยู่ห้อง ห้องรับแขกอีกห้องนั่งเล่นนะคะ อันนี้ก็มาปลูกไว้ตรงนี้อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้กระถางใหญ่ อันนี้ก็สูงขึ้น เดี๋ยวมันจะออก ถ้าสูงขึ้นมากๆจีคิดว่ามันต้องออกดอกตรงนี้แน่เลย เนี่ย แต่ยังไม่เห็นดอกมันสักทีอ่ะ ยังไม่เคยเห็นดอกเลยค่ะ เนี่ยเขาเรียกต้นกระบองเพชรหรือเปล่าอย่างเงี้ย เนาะ แบบเนี้ยเขาเรียกต้นกระบองเพชรเนาะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเล็กๆอ่ะ เป็นเพราะเรา เอาเชือกมัดหรือเปล่า ทำไมมันลำ ลำต้นช่วงเนี้ยมันเล็ก แล้วมันก็จะมาใหญ่ตรงช่วงเนี้ย <laughs> ดูตลกเนาะ นั่นก็จะใหญ่ช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยลงมาจะเล็ก <laughs> อืม ช่วงลงมาเนี่ยจะเล็กเนาะ โอเคไม่เป็นไร เราไม่ไม่ ขอให้ ออกดอกก็พอ นี่ สวยไหมคะ